ครับผมสวัสดีครับเฮาอยู่กับรายการมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์กับทนายรัชชานนท์มหาราชพร้อมทีมงานนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครับ มื้อนี้เฮาอยู่กับพี่
ประโยงบุญประสงค์
นะพี่ประยงครับผมไอหักไอแพงไอไส้ครับผมมื้อนี้เดินทางมาจาก
มาจากอำนาจเจริญบ้านนี้อยู่เขื่องใน
อ๋อมาจากอำนาจเจริญครับมื้อนี้เฮามาเฮ็ดสัญญาจะซื้อจะขายครับผมในเนื้อที่โฉนดเท่าไหร่ครับพี่ประยง
สองงานเท่านั้นเหรอฮะ
2 งาน 41 ตารางวา
ครับถูกต้องครับสองงานครับ
ที่ดินแปลงนี้อยู่ในตำบล
ตำบลสร้างถ่อ
อำเภอ
เขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดอุบลบ้านเฮานี่แหละ
นะครับผม บนบ้านเฮาเนาะพี่ประยงครับที่ดินแปลงนี้สวยบ่ครับพี่ประยงขออนุญาตครับมาเบิ่งครับให้พี่ประยงอธิบายครับที่ดินแปลงนี้สวยบ่ครับพี่ประยง
ครับ สวย เออ ก็ถือว่าสวย นาจะนาเอาไว้เป็นเจ้าของนะว่าง่ายซะ
หนามันกว้างบ่พี่ประยง
นากว้าง กว้างประมาณ30 เมตรได้อยู่มั้ง
โอ้เนาะแล้วก็ลึกก็ประมาณ 60นะครับผมสวยงามครับที่เป็นทิศเหนือทิศเหนือนี่จดทางสาธารณะ
คิดว่า ถูกต้องครับถูกต้อง ครับ ถูกต้องครับ
พี่ประยงเหนือทิศใต้นี่จดที่อีกแปลงหนึ่ง
ครับ แม่นครับ
ครับผมออกก็จดอีกแปลงหนึ่งครับตะวันตกก็จดอีกแปลงหนึ่งเพราะว่าหนามันกว้างเนาะ
เออ ครับ แม่นแม่นครับผม
ที่มันอยู่ใกล้อำเภอบ่ที่แปลงนี้
ก็ห่างจากอำเภออยู่ประมาณ3 กิโลครับประมาณนี้
บ่เกินนี้เนาะ
บ่เกินนี้ระยะทางน่าจะไม่เกินนี้
แล้วบัดนี้เส้นทางถนนหนทางเลยครับที่พี่ประยงเลือก
ก็โอเค ก็ถือว่าเป็น เส้นทางที่เขาเฮ็ดใหม่แล้วนะครับแต่ก่อนจะเป็นทางเขาแคบๆบาดที่นี่เขาก็
อ่า
ทาง อิหยังก็ล่ะเขาเอิ้น พวกกรมทางเนาะว่าไงพวกกรมทางเขาก็มาพัฒนาใหม่ก็เป็นลาดยางเขาออกสะดวกง่าย
อ่า ถนนใหญ่แห้ง
ถนนใหญ่
ปัจจุบันนี้คือถนนใหญ่
ถูกต้องครับผม
แล้วก็ปัจจุบันนี้เห็นเป็นลาดยาง
เป็นลาดยางแล้วนะครับเป็นลาดยางเพิ่งได้ประมาณจักบ่ถึงปีแต่ก่อนเป็น
เพราะ บ่ถึงปี
คอนกรีตแคบๆนะครับผมคอนกรีตแคบๆก็
ที่ตรงนี้เหมาะสมครับในมุมมองของพี่ประยงในฐานะผู้ซื้อ
ครับผม
นะครับผมในนี่คือเจ้าของอสังหาริมทรัพย์คนใหม่ครับเมื่อนี้เขาได้มาทำการว่างมาจำนะครับผมหลักสินัดกันไปโอนนะครับหลังปีใหม่เนาะ
ครับ ครับ ครับครับ <laughs> เออ
ครับผมเมื่อนี้หมายความว่าที่แปลงนี้นี่ ถ้าเหมาะสำหรับการ ปลูกบ้านหรือเฮ็ดบ้านสวนบ่หรือแนวใดครับพี่ประยงในมุมมอง
ก็ หลักๆก็เป็นทั้งใดทั้งสองอย่างก็คือหมายถึงว่าทั้งปลูกบ้านเฮ็ดบ้านสวนหรือว่าถ้าเราอยากเป็นค้าขายเล็กๆน้อยๆก็โอเคนะ
ครับ เอ้า ค้าขายได้นำบ่
ค้าขายนะเพราะว่ามันเป็นอยู่ในหมู่บ้านเลยอยู่ในหมู่บ้านชุมชนเลย
อยู่ในชุม กลางหมู่บ้านชุมชน
แม่นครับถูกต้อง
อ๋อบ่ไกลจากเมือง
บ่ไกลจากเมืองเราอาจจะเป็น ขายของจอกของชำหรือว่าเฮ็ดหยังก็ได้นะไอ้ตัวนี้นะครับ
อืม อ๋อ
บ่ไกลจากเมืองนะบ่ไกล
ราคาได้แพงบ่ย่อมเยาบ่
ก็ถือว่าใช้ได้นะ
โอ้ยขอบคุณไอ้ไส้ครับเบอร์นี้นะครับผมขอบคุณพี่ประยง
ครับ
ครับผมเดินทางมาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับรวมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ครับผม ครับ
นะเมื่อนี้ได้มาทำเหตุสัญญาจะซื้อจะขายพร้อมกับเมื่อนี้ได้รับมอบหมายจากทนายแชมป์นะครับผมกะ
ครับ
ขอบคุณพี่ประยงหลายๆครับผมที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งครับผมที่
ครับ ครับผมครับ
ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของทนายรัชชานนท์มหาราชครับขอบคุณครับ
ครับ